จะยิงยาวนะครับผมไปกาฬสินธุ์ไปยังวัด หลวงปู่ศิลานะฮะ คาดว่าน่าจะถึงก็ประมาณ มี บ่าย ตอนนี้ก็เวลา 02:33 น.นะฮะ จุดสตาร์ทนะผม เพิ่งออกมา ไม่กี่นาทีนะครับตั้งศูนย์ใหม่ครับผมตั้งทริปใหม่ ออกคนเดียวก็เช่นเคยครับวันนี้เดินทางคนเดียวไม่เกี่ยวกับใครครับ หลังจากเราเดินทางมาได้ประมาณเกือบ20 นาทีนะครับผมตอนนี้ก็ เดินทางมาถึง คลองด่านกันแล้วนะครับผม ไม่รู้มีงานอะไรนะประดับประดา แสงไฟแสงสีเสียงนะฮะ อยู่ข้างในซอยนู้นนะฮะ แต่เราก็เดินทางกันต่อไปนะครับผมในคืนนี้ เวลาก็ 02:49 นะครับจะ 03:00 แล้วนะครับ หลังจากเดินทางมาแล้วประมาณ20 นาทีนะฮะ บรรยากาศก็เงียบเหงานะครับ เงียบกริบเลยนะครับผม เส้นนี้เหมือนซื้อมาแล้วยังไงไม่รู้นะครับผม ไม่มีรถวิ่งเลยนะฮะ อยู่ในช่วงจังหวะกำลังหลับไหลนะฮะ ถ้าพูดถึงตอนเวลานี้นะฮะ แล้วก็เป็นสะพานคลองด่านนะฮะ ที่เคยวิ่ง ไปมา ประจำนะครับผมที่จะไปยังสุรินทร์ครับแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนแผน เราจะไปกาฬสินธุ์กันนะฮะ ไปยังวัดหลวงปู่ศิลา โอ้ แถวนี้เจริญขึ้นนะครับผม เงียบจริงเลยนะฮะเงียบจริงเงียบจังเลยครับแถวนี้ อ่ะเดินทางกันยาวๆนะท่านผู้ชม เดินทางมาถึงแยกตัดขวาออกกบินแล้วนะผมไปยังอำเภอพนมสารคามนะครับ เดี๋ยวเราจะเบี่ยงขวาข้างหน้ากันเลยนะฮะ บรรยากาศก็ เงียบเหงา พอ ประมาณนะครับแต่ก็มีรถพอประปรายนะครับ แต่ถ้าวิ่ง ออก ชานเมืองแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในถนนสะเซิงเซานะครับ อันนี้ก็จะวิ่งไปนู่นเลยฮะ อำเภอกบินนะครับ พนมสารคาม นี่ฮะบรรยากาศ เงียบเหงานะครับ ตอนนี้ก็อัปเดตเวลา 03:20 น.นะครับ นี่ฮะก็พอมีบ้างนะครับรถ แต่ก็ไม่ถึงกับมากมายนะฮะ วิ่งคนเดียวชิวๆนะผู้ชม ยืนพื้นนะฮะ โอ้บรรยากาศดีนะครับผม ดีนะผมใส่เสื้อ2ชั้นนะผมไม่งั้นหนาวนะ ต่อเลยนะครับ คนเดียวนะผมคนเดียววันนี้ชิวๆนะครับ ขับกินลมชมวิวเลยนะฮะ ในเขาเขียว Let's go บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกเรียนปรอยๆนะผมตามทาง แต่ก็ยังพอไปได้นะครับ ไม่ถึงกับหนักมาก แต่ภาวนานะ อย่าหนักนะครับผมเดี๋ยว ภารกิจจะล่มนะครับ โอ้โหชุมชนนี้ ก็ถือว่าน่าอยู่นะครับผมสุดยอดเลย อ่ะเดินทางกันไปเรื่อยๆครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เดินทางได้มาแล้ว180 กิโลนะครับผม หลังจากเดินทางมาแล้วประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ยังเดินทางกันต่อไปนะครับเหลือระยะทางอีกประมาณ380นะครับผม อ่ะ ยาวๆนะผู้ชม รถก็ พอมีอยู่เนืองๆนะครับผมทำให้ บรรยากาศเดินทางเนี่ยไม่เหงานะครับ แล้วก็ ไม่วังเวงด้วยนะครับ นี่ฮะชุมชน มันก็จะมีช่วงรถเงียบบ้างนะครับผมแล้วก็ มีบ้างครับปะปนกันไปเนาะ แล้วแต่ช่วงจังหวะนะครับช่วงจังหวะเงียบก็เงียบจริงนะผู้ชม เงียบจนแบบว่าเฮ้ย เส้นนี้เหมือนแบบวิ่งมาทุบติมาอีกจุดหนึ่งนะฮะ มันเงียบจริงครับบางจุดแต่บางจุดก็ โอเคแบบก็แบบนี้นะครับผมเนี่ย ก็พอมีรถวิ่งบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็ทำให้ มัน ไม่น่ากลัวนะ เหลือน้ำมันอยู่ประมาณ2 ขีดเดี๋ยวเติมไว้ก่อนนะผู้ชม กันไว้กันดีกว่าเก้นะครับ โอเค เติมน้ำมันก่อนสักแป๊บอากาศโคตรเย็นนะผู้ชม เนี่ย เย็นระเยือกเลยนะครับผมอยู่บนเขา บรรยากาศก็ รถสิบล้อก็เยอะอยู่พอประมาณนะฮะ ตอนนี้ก็เวลา ตี 5 จะ 20แล้วนะครับผมเดินทางไปประมาณ3 ชั่วโมงนะฮะ ระยะทางก็ได้ประมาณ200กว่ากิโลนะครับผม เหลืออีกประมาณ300กว่าโลนิดๆผมก็จะถึงแล้ว โอ้อย่างเย็นนะผู้ชม ดีนะผมใส่เสื้อแขนยาวทับ2ชั้นนะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่า โทรติดต่อหาคนต่างจังหวัดก็บอกว่าหนาว เลยต้องเซฟนะผมเสื้อ2ชั้นเลยนะ เสื้อกันลม อยู่ด้านในนะครับเสื้อกันหนาวอยู่ด้านนอก อยู่เลยนะครับผมเนี่ย หนาวแต่มือนะครับเย็นแต่มือ แต่ไม่เป็นไรครับผม แต่อย่าหนาวถึงตัวแค่นั้นพอนะครับ มือพอทนได้แล้วก็วิ่งยาวกันไปเรื่อยๆนะครับผม เส้นนี้ก็ไม่เคยมานาน ราวประมาณน่าจะมีประมาณ5 ปีได้นะผม ไม่เคยมาเลยนะเส้นนี้ แต่ก่อนวิ่งประจำนะครับ กลางวันก็น่าจะวิวสวยนะครับผมนี่หมอก ยังเห็นหมอกอยู่เนืองๆนะครับ นี่หมอกเห็นไหมหมอกไหมครับหมอก โอ้โห ได้เรื่องอยู่นะ อากาศดีเลยนะครับ บรรยากาศได้ ดีนะเมื่อกี้เติมน้ำมันไว้นะครับไม่งั้น มาเนี่ยเรียบร้อยผมปั๊มน้ำมันไม่มีอีกต่างหาก โอ้โห ดีนะผมชะล่าใจไม่ได้นะครับผมถ้าน้ำมันเหลือประมาณ2 ขีดเติมไว้ก่อนนะครับมอเตอร์ไซค์ ถ้าจะขึ้นเขาเขียวแล้วนะครับ กันดีกว่าแก้นะครับผมถ้าแก้นี่เข็นแน่นอนนะฮะ <laughs> ไปกันต่อยาวๆนะครับ โอ้อากาศหนาวได้เรื่องเลยนะฮะ อ่ะ ไปเรื่อยๆนะผู้ชมกับ EP นี้ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าไฟส่องสว่างนี้ดับหมดเลยครับผมทั้งถนนเนี่ยไม่มีเลย อรุณสวัสดิ์นะผมสว่างคาตานะฮะ ใน ปักธงชัยนะครับผมบรรยากาศก็ คนก็กำลังรอ จะเข้างานนะครับรอคน รถมารับนะครับ บรรยากาศก็ช่วงเวลาประมาณ 5:50 นะครับ โอ้โห อากาศโคตรดีนะผู้ชม อย่างหนาวเลยนะฮะ เห็นหมอกไหม ต้นไม้บังนะครับผม ถ้าไม่มีต้นไม้บังเนี่ย มองไปข้างในเนี่ย จะเป็นมีแต่หมอกเลยฮะ ฝั่งโน้นนะครับ หมอก บรรยากาศดีโคตรนะผู้ชม บรรยากาศ EP แรกนะครับผมที่ได้มาตรงนี้นะ ซึ่งไม่ได้มานานประมาณ ไม่ต่ำกว่า 5 ปีนะครับผม ไม่ได้มาเส้นนี้ ปกติก็ หลังจากไม่ได้มาก็จะวิ่งเส้น ทางสระแก้วอย่างเดียวนะครับผม ทางตาพระยาโน่นนะฮะ บรรยากาศก็ไม่ได้มานานก็ การเดินทางก็ไปคนละแบบนะผม คนละ feel เลยนะครับกับสมัยก่อนนะครับ บรรยากาศโคตรดีนะฮะ ตี 5ก็ คนก็เริ่มออกมานะครับ ประกอบสัมมาอาชีพนะครับผม ออกมาปฏิบัติ ภารกิจนะครับผม ของแต่ละวัน โอ้โห ต้นไม้ก็กำลัง เหลืองอร่ามครับผม ตามข้างทางนะครับ โอ้ ถ้ามีสาวนั่งด้วยนะครับผม แวะก่อนเลยนะนี่แวะก่อนเลยนะครับผม แวะไปนอนก่อนนะครับ บรรยากาศมันได้นะครับ <laughs> โอเค เดินทางกันไปเรื่อยๆนะครับผม ยาวๆใน EP นี้นะครับ โอ้โห บรรยากาศดีจริง ปักธงชัยนะครับ เล่นจนสว่างคาตาเลย EP นี้นะผม ออกมาตั้งแต่ตี 3นะ เพิ่งเดินทางได้ 250 กิโลนะครับ อ่ะ เดินทางกันไปเรื่อยๆนะผู้ชม อัปเดตการเดินทางไปเรื่อยๆครับว่าจะเจอยังไงบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างครับผม Let's go.